เหล่าลูกเสือของทีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัคร
โรงเรียนบ้านปากน้ำเผดิมจีนนาวาสงเคราะห์ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบสี่ คน นักเรียนจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ คน เปิดสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการลูกเสือตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารีเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย ตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยจัดตามองค์ประกอบ ห้า ด้านดังนี้ องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านผู้บริหารโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การพัฒนาตนเองให้มีคุณวุฒิทางลูกเสือ ผู้บริหารมีวุฒิทางลูกเสือ แอนที ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบบสี่ท่อน และได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรระดับจังหวัด เป็นคณะกรรมการตัดสินระเบียบแถวเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการตรวจขั้นที่ห้า และเข้าร่วมอบรมสัมมนาลูกเสือประเภทต่างๆ ตัวบ่งชี้ที่สอง กำหนดนโยบายแผนพัฒนาและระบบบริหารกิจการลูกเสือ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนากิจการลูกเสือในโรงเรียน มีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ มีโครงสร้างการบริหารงานลูกเสือในโรงเรียน มีการบริหารงานกองลูกเสืออย่างชัดเจน มีกิจกรรมและโครงการลูกเสืออย่างหลากหลาย ตัวบ่งชี้ที่สาม ส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดกิจกรรมลูกเสืออย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมของลูกเสือทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดมวลกิจกรรมลูกเสือ นิเทศติดตาม และส่งเสริม พัฒนาผู้บังคับบัญชาให้เข้ารับการอบรมในระดับต่างๆ ยกย่องให้รางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ตัวบ่งชี้ที่สี่ การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน โดยการจัดกิจกรรมลูกเสือบริการชุมชน ลูกเสือจราจร ลูกเสืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยทำความสะอาดชายหาด วัด โรงเรียน ดูแลผู้สูงอายุ และให้บริการชุมชน องค์ประกอบด้านที่สอง ด้านผู้กำกับลูกเสือ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การพัฒนาตนเองด้านลูกเสือโรงเรียนได้ส่งเสริมบุคลากรมีวุฒิทางลูกเสือ วุฒิแบบสองท่อน จำนวน สิบเก้า คน และขั้นความรู้ชั้นสูง ห้า คน และได้เข้ารับการอบรมวิชาพิเศษระเบียบแถว และเข้าร่วมเป็นวิทยากรระดับจังหวัด ตัวบ่งชี้ที่สอง การวางแผนและการจัดกิจกรรมลูกเสือในโรงเรียน โดยจัดให้มีการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรลูกเสือ และประเภทของลูกเสือตลอดปีการศึกษา ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผน และมีการวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตัวบ่งชี้ที่สามการบริหารงานในกองลูกเสือมีเอกสารประจำกองลูกเสือของโรงเรียนตามประเภทของลูกเสือตรงตามข้อบังคับของคณะลูกเสือแห่งชาติครบถ้วนพร้อมทั้งมีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ตัวบ่งชี้ที่สี่มีการบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ห้องลูกเสือมีสื่อวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ พร้อมจัดกิจกรรมและการฝึกอบรมโดยจัดเก็บอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบด้านที่สามด้านลูกเสือ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่งได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรและวิชาพิเศษลูกเสืออย่างต่อเนื่อง มีการฝึกอบรมวิชาพิเศษลูกเสือตามความสนใจและดำเนินการสอนวิชาพิเศษตามหลักสูตร ตัวบ่งชี้ที่สองได้รับการพัฒนาและเพิ่มทักษะทางการลูกเสืออย่างหลากหลายเช่นการอบรมนายหมู่ลูกเสือลูกเสือบรรเทาสาธารณภัยลูกเสือต้านภัยยาเสพติดลูกเสือจราจรและลูกเสือรักสิ่งแวดล้อม ตัวบ่งชี้ที่สามการปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ลูกเสือเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมที่สนับสนุนการปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือได้แก่กิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ลูกเสือได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคุณธรรมจริยธรรมและหลักธรรมของศาสนาและพัฒนาตนเองพึ่งตนเอง ช่วยกิจกรรมของสถานศึกษา ครอบครัวชุมชนเคารพพ่อแม่และครูอาจารย์ ตัวบ่งชี้ที่สี่ลูกเสือมีจิตอาสาและจิตสาธารณะ มีการให้บริการเพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งในและนอกโรงเรียน ให้การช่วยเหลือบุพการี ผู้สูงอายุ และบริการชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติและพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์จารีตประเพณีวัฒนธรรม ตัวบ่งชี้ที่ห้ามีระเบียบวินัยและตระหนักในคุณค่าการเป็นลูกเสือโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนแต่งเครื่องแบบลูกเสือตามกฎกระทรวงในวันที่มีกิจกรรมลูกเสือ มีส่วนร่วมและวางแผนกิจกรรมทั้งในและภายนอกโรงเรียนเช่นการประชุมนายหมู่ลูกเสือ มีการประชุมคณะกรรมการกองลูกเสือและเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือด้วยความสมัครใจและแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่สี่ด้านการจัดมวลกิจกรรมลูกเสือตัวบ่งชี้ที่หนึ่งกิจกรรมตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติว่าโดยการปกครองหลักสูตรและวิชาพิเศษลูกเสือ โรงเรียนจัดให้มีการฝึกอบรมวิชาพิเศษตามความสนใจ มีการเปิดปิดประชุมกอง พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม พิธีข้าวประจำกอง พิธีถวายราชสดุดี มีการจัดกิจกรรมเดินทางไกลและแรมคืน กิจกรรมบุกเบิก การใช้เข็มทิศ และการสะกดรอย ตัวบ่งชี้ที่สองกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรม ความสามัคคี และความมั่นคงของชาติ โดยจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน กิจกรรมส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมความสามัคคี กิจกรรมส่งเสริมความมั่นคงของชาติ ตัวบ่งชี้ที่สามกิจกรรมตามหลักสูตรวิชาพิเศษ โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมหลักสูตรวิชาพิเศษจำนวน สิบเอ็ด วิชา ได้แก่วิชาการสะสม วิชาผู้ประกอบอาหารในค่าย วิชามารยาทในสังคม วิชานักดนตรี วิชานักกรีฑา นักผจญภัยในป่า วิชานักสังเกตและจำ วิชาการอนุรักษ์ธรรมชาติ วิชานักดาราศาสตร์ วิชานักนิเวศวิทยา และวิชานักธรรมชาติศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สี่การบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อเป็นการพัฒนาโรงเรียน
เหล่าลูกเสือ
กิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม
ของพีรราช
กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทนง องอาจ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือ องค์ประกอบที่ห้าด้านผลงานดีเด่น ตัวบ่งชี้ที่หนึ่งการพัฒนาและส่งเสริมลูกเสือให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน จนได้รับรางวัลดังนี้ ลูกเสือได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมโยนบอล ผูกเงื่อนและเดินทรงตัว ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด ระดับภาคใต้ ลูกเสือได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเข็มทิศและการคาดคะเน ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
เหล่าลูกเสือ
ตัวบ่งชี้ที่สองการพัฒนาส่งเสริมผู้บังคับบัญชาลูกเสือให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือได้รับรางวัลระดับประเทศดังนี้ นายธีระขันบุตรได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้บริหารจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายวิโรจน์พงศ์ศิริกุล นายวิตรีสมาฤกษ์และนางจีรพันธ์ทันทตันติได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้สอนจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ตัวบ่งชี้ที่สามการพัฒนาส่งเสริมโรงเรียนให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการสวนสนามระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการจัดกิจกรรมลูกเสือที่หลากหลายและเป็นระบบทำให้กิจการลูกเสือของโรงเรียนบ้านปากน้ำเผดิมจีนนาวาสงเคราะห์ได้เจริญก้าวหน้าพร้อมเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง
ของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระ เรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือ
ของธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ
สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย